เพิ่งรู้วิธีแต่งหน่อข่าจ้าพี่น้องจ้า แต่งออกแล้วแตกหน่อใหม่ขึ้นมางามๆเลยจ้ะนี่ นี่ตะเปาะตะแปะขึ้นมา โอ้ย แทนที่สิฮู้แต่ดนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดบ่ทันฮู้คือแม่ดอดเด้อ แม่ดอดเพิ่งฮู้ ก็สิแบ่งปันต่อไปให้ฮู้นำกันเด้อจ้ะ นี่ ข่าหนาๆ หกๆ แบบนี้เด้อพี่น้อง เฮาอย่าปล่อยไว้เด้อจ้ะเด้อ เฮาอย่าปล่อยไว้ ต้นแก่ๆ ส่ำนี้เด้อจ้ะนี่ ต้นแก่ๆ จั่งซี้ ใบเริ่มมีสีน้ำตาลนี่ เฮาดึงออกเลยนะคะนี่ ดึงแบบนี้เลยนะคะ ดึงแบบนี้ นี่จ้ะ ดึงออกเลย แล้วเพิ่นจะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาเด้อจ้ะเด้อ นี่แต่งออกเลยค่ะ นี่แต่งออกเลย เฮาจับทกเลยนะคะ นี่ จับต้นทกจั่งซี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เหลือไว้นะคะ เหลือไว้ต้นประมาณนี้นะคะ ต้นที่บ่ทันแก่คักนี่จ้ะ เอาไว้เหลือเลี้ยงกอนะคะ ส่วนต้นที่แก่แบบนี้นะคะ เอาออกเลยนะคะ ในการที่เฮาดึงนะคะ เฮ็ดให้โคนต้นโยกนะคะ โคนต้นโยกจะเป็นการเร่งหน่อไปในโตเนาะค่ะเนาะ ก็จะเฮ็ดให้เพิ่นนี่แตกหน่อหลายเนาะค่ะ นี่เอาออกเลยจั่งซี้นะคะ นี่ แก่ๆ จั่งซี้เอาไว้ก็บ่เกิดประโยชน์จ้ะนี่ นี่ทกออกเลย นี่นะคะ นี่วิธีการแต่งข่า นี่จ้ะ โอ้ย ดีอีหลีจ้ะ เอามื้อนี้เอามาแบ่งปันนะจ๊ะเนาะ นี่โตแต่งแล้วกำลังแตกหน่อขึ้นงามๆ เลยจ้ะ